กรรชัยกำเนิดพลอย ไลโอกำเนิดผม
วัยอย่างพี่อ่ะควรจะเริ่มหัวล้านแล้ว
คือเมื่อก่อนนะตรงนี้พี่หลุดเป็นกระจุกเลยนะตรงนี้จะบางมากเลย
อือหือ
เชื่อไหมว่าไม่เกินเจ็ดวันนะไอ้ผมที่พี่เคยสระแล้วร่วงมาเป็นกระจุกกระจุกเนี่ยมันลดปริมาณอย่างเห็นชัดๆเลย
อืม
โอ้ยพี่คนนั้นคือใครอ่ะ
ใครล่ะอ๋อนี่พี่อันนี้พี่
ในรูปอ่ะ น่ากลัวมากเลย
ตอนนี้ตอนนั้นฉายาอ้วนร้อยเมียไงตอนนั้นน่ะต้องตัดผมสั้นเพราะไว้ผมยาวผมแม่งร่วงตลอด
คือผลิต เพราะ และที่สำคัญเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ชมค่ะเนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์นี้นะคะได้ผ่านการทดสอบนะคะโดยแพทย์ผิวหนัง
ครับ อืม
จากสถาบันสปินคอนโทรลแล้วเรียบร้อย
อือหือ
อ่า
อ่าเพราะฉะนั้นมั่นใจได้
เพราะฉะนั้นไว้ใจได้
ผมอยากให้ลองใช้จริงๆนะครับก็คือตัวแรกเนี่ยก็คือแชมพูก็คือใช้แชมพูก่อน
ค่ะ ค่ะ
ก็สระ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 แล้วก็ใช้ครีมนวดนะฮะแล้วก็มาใช้ตัวนี้พอดีตัวนี้เป็นตัวใหม่อันนี้ก็คือจะเป็นโทนิกนะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับแล้วก็จะใช้พ่นลงไปที่หนังศีรษะก็เนี่ยจะพ่นแบบนี้เดี๋ยวจะหาว่าตอแหลเมื่อก่อนนะหน้าผากตรงนี้ผมเถิกมากเลยนะ
ค่ะ
เออมันจะคือเมื่อก่อนคนหน้าผากแคบหลังจากนั้นมันก็เริ่มเริ่มสูงสูงสูงขึ้นเพราะว่าผมมันร่วง
อือหือ
แล้วพอหลังจากนั้นผมมาฉีดไอ้เนี่ยทุกวันอ่ะผมให้ดูแล้วกันอ่ะ
โอ้โห
เนี่ยเห็นป่ะ
ถ้าถอดแว่นเป็นโอ
โอ้ยมัน
เนี่ย
ถ้าถอดเฟซชิลเป็นโอป้ามาก
กำลังขึ้น
เห็นป่ะฝากผลิตภัณฑ์ไลโอด้วยนะครับผมตั้งใจจริงๆนะครับที่จะทำออกมาเพื่อคนที่มีปัญหาเรื่องของหนังศีรษะและเส้นผมครับ
เลยอะ